สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของพีทนะครับในวันนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่วัดป่าพิมลมังคลารามนะครับทุกคนหลายๆคนรู้ไหมครับว่าผมเดินทางไปทำไมสองสิ่งนะครับในชีวิตที่ผมกลัวมากที่สุดในชีวิตนั่นก็คือกลัวแม่น้ำครับแล้วก็กลัวความสูงครับในวันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปที่วัดบ้านหนองสิมนะครับหรือวัดป่าพิมลมังคลารามเนื่องจากผมจะไปเล่นจักรยานน้ำนะทุกคนนี่ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมก็คือจะทำตามใจตัวเองนะครับอุ้ยพูดติดขัดนะครับทุกคนเอาทำตามใจตัวเองแล้วก็เอาชนะใจตัวเองนะครับทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดป่าพิมลมังคลารามเลยครับไปเลยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปนะครับทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพิ่งลงจากรถนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปถามราคากันนะทุกคนผมไม่ทราบนะครับว่าเขาให้นั่งกี่ชั่วโมงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถามราคาพร้อมกันเลยครับทุกคน ไม่เห็นมีใครเลยครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เราไม่เห็นใครเลยนะครับ นี่ก็คือกฎกติกาการเล่นนะครับทุกคนก็ราคายี่สิบบาทต่อคนนะครับ แล้วก็สวมเสื้อชูชีพนะครับ จากที่เราได้อ่านกติกานะครับทุกคนคนละยี่สิบบาทนะครับก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นเจ้าของเลยนะครับแต่ว่าใจพร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เขาให้เล่นหรือเปล่า ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราไม่เห็นใครเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหาคนสอบถามนะครับว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่า แต่ว่าใจผมพร้อมที่จะเล่นแล้วครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาแล้วนะครับทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะสอบถามใครเลย ไม่เห็นใครเลยครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ใจอยากเล่นมากเลยครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ เมื่อกี้ถามคุณพ่อนะครับทุกคนคุณพ่อบอกว่าจะตามให้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรอตรงนั้นกันนะครับคนตรงที่เราจะเล่นกัน เมื่อกี้คุณพ่อไปตามให้นะครับทุกคน พี่เพิ่งมานะครับ ที่ราคายี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ค่ะยี่สิบบาทต่อคนค่ะ
สามสิบนาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ คุณพี่ครับเขาเล่นยังไงครับผมไม่เคยเล่น
ปั่นคนเดียวเหรอคะ อ๋อมันจะมีตัวเลี้ยวค่ะตรงกลางจะเป็นคันโยกโยกไปค่ะ
อาทิตย์จับมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโยกไปข้างหน้ามันจะเลี้ยวขวา ดึงกลับข้างหลังมันจะเลี้ยวซ้าย
โอ้ครับ
ค่ะก็คือเราก็ปั่นไปข้าง
ยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ คนเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มีคนเล่นหรอครับพี่
ฝนตก
แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะเยอะไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ
เมื่อเช้าฝนตกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อกันนะครับ ได้ครับ พี่ครั้งแรกกันนะพี่ ไม่ตลกใช่ไหม พี่เสร็จปุ๊บผมก็ปั่นมาที่เดิมใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าการเล่นครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง เสียงใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลือกอันนี้นะครับทุกคน เป็นที่เล่นสีชมพูนะครับทุกคนหวานๆพอดีเมื่อเช้าฝนตกนะครับทุกคนพี่เขาก็เลยบอกว่าคนก็เลยไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าทุกวันนะครับคนก็จะเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่สีชมพูนะสีใหม่
กระเลนเลยค่ะไม่ได้กำหนด
พี่ผมถามหน่อยอันพี่เริ่มเล่นกี่โมงแล้วก็เลิกเล่นกี่โมงครับ
อ๋อประมาณเก้าโมงอะค่ะ
เก้าโมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณสี่โมงแล้วแต่คนนะคะถ้ามีถ้ามีก็
โอ้ครับครับ
เรื่อย
เปลี่ยนสีนะครับทุกคนสีเหลือง พี่เราต้องปั่นถึงไหนบ้างครับหรือตรงไหนก็ได้
ๆแนะนำให้แค่ถึงฝั่งนั้นก็พอเพราะว่าฝั่งนั้นมันมันจะมีสาหร่ายเยอะ เดี๋ยวปั่นไม่ไป
โอ้ได้ครับ
แน่อะค่ะ
เราปั่นแล้วนะครับทุกคน อ๋อเป็นเขาถนัดเลยอะ มาเล่นคนเดียวนะครับทุกคนเหงื่อออกอะครั้งแรก เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเราปั่นนะครับ มันไปเรื่อยๆทุกคน ทั้งตื่นเต้นนะครับทุกคนเพราะมันเป็นครั้งแรกนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังปั่นไปตรงกลางกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีคนไปเดินที่สะพานนะครับ ประมาณสามคนนะครับทุกคน ทุกคนครับเราขับไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคน ทุกคนเห็นตรงที่ผมถือไหมครับ อันนี้นะครับทุกคน ถ้าเราดึงเข้ามาหาตัวเองนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคน แต่ถ้าเราดึงข้างหน้านะครับ ทุกคน มันก็จะไปข้างหน้านะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ถ้าเราดึงไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ทุกคน มันก็จะไปด้านขวาครับ แต่ว่าถ้าดึงไปข้างหลัง มันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคน มีคนมาเล่นแล้วนะครับ ทุกคน คนเหงื่อออกเยอะมากเลยครับทุกคน ทั้งร้อนมากเลยครับ แล้วก็คนเดียว เมื่อกี้พี่เขาถามนะครับว่าทำไมมาคนเดียวเหรอครับ จริงๆแล้วถ้าใครที่จะมาปั่นจักรยานน้ำนะครับ ทุกคนก็แนะนำให้มาสองคนนะครับ ทุกคน มากับเพื่อนก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ มากับแฟนก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมมาคนเดียว แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีคนมาเดินตรงที่สะพานนะครับทุกคน แต่ว่าปั่นน้ำนะครับไม่มีนะครับ มีผมแค่คนเดียว แต่ว่าตอนนี้ผมขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน แล้วก็บรรยากาศก็ร้อนมากทุกคนดูหน้าผม คนก็ตื่นเต้นมากเลย นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะขับโค้งนะครับทุกคน เพราะว่าเรามาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับ เรากำลังจะโค้งนะครับทุกคน ทุกคนครับใครที่มาเล่นคนเดียวนะครับ ก็จะไม่ค่อยสะดวกเหมือนผมนะครับ ทุกคน เพราะว่าเวลาเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ต้องจับไว้แบบนี้แน่นๆ แล้วก็เอาขาก่ายแบบนี้นะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปที่เดิมนะครับ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ทุกคน แต่ว่าค่อนข้างที่จะร้อนมากเลย เหงื่อผมครับเยอะมากเลยครับทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่มาเล่นนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ชูชีพนะครับ ทุกคน เพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก อากาศก็ร้อนนะครับ ใส่ชูชีพก็ยิ่งร้อนไปกว่าเดิมนะครับ ทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ ทุกคนที่ผมเอาชนะใจตัวเองได้นะครับ ทุกคน ถ้าผมไม่มาวันนี้นะครับ ผมก็ไม่กล้าเลยนะครับ ทุกคน ดังนั้นแล้วอยากจะฝากถึงใครหลายๆคนนะครับ ที่คิดที่จะเล่นอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคน ถ้าเราที่ตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราลงมือปฏิบัติตาม ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัตินะครับ เราก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ทุกคน เหมือนกับวันนี้นะครับ ทุกคนผมรู้สึกดีใจมากๆเลย ตัดสินใจมาคนเดียวนะครับ ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับ ทุกคน ตัดสินใจเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มาตอนเย็นเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะปั่นกันนะครับ ทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ทุกคน เราจะดึงไว้นะครับ ทุกคน แล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่า ทุกคนเห็นไหมครับ เวลาเราดึงซ้ายใช่ไหมครับ เราดึงมาข้างหลังใช่ไหมครับ ทุกคน มันจะเลี้ยวซ้าย แต่ว่าต้องดึงไว้เลยนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนถ้ามองไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวซ้ายเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสะพานที่เราเคยทำคลิปนะครับทุกคนสะพาน เป็นสะพานไม้นะครับทุกคนเมื่อกี้ก็มีประมาณ สองสาม คนนะครับ ที่เขาไปเล่นกันนะครับทุกคน นี่ก็บรรยากาศนะครับทุกคนคือตอนนี้ก็คือมีผมเล่นคนเดียวนะงั้น ใครที่จะมาเล่นนะครับ ทุกคนก็แนะนำนะครับ แนะนำแฟนนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับมาเล่นด้วย เพราะว่าถ้าเรามาคนเดียวมันก็จะเหงาๆนะครับทุกคน โอ๊ย เสียงดังมากเลยครับทุกคน ตอนนี้คืออากาศร้อนมากเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงกลางแม่น้ำเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน ทุกคนครับมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปั่นไปที่ชายฝั่งเลยนะครับ ทุกคน ปั่นไปที่ชายฝั่งกันนะครับทุกคน เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยครับ พี่ครับ ผมว่าพอแล้วนะครับ ผมร้อนมากเลย ผมต้องปั่นจอดตรงไหนครับ
ปันมาเลยค่ะปันมาให้ชนเลย
อืม โอ้ชนนี้เลยใช่ไหมครับ
ชนฝั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องถอย เมื่อกี้ชนเสานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถอยกลับนะครับ ก็คือเสาที่เราชนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะปั่นไปข้างหน้านะครับ โอ้ย เลี้ยวซ้าย ก็มีพี่มารอนะครับ ร้อนมากเลยครับ ชนเลยใช่ไหมครับ เรากำลังจะขึ้นกันนะครับ
ระวังนะคะ ระวังหัว
อ๋อ ร้อนมากเลยพี่ บรรยากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะถอดเสื้อชูชีพนะครับทุกคน
มาจากไหนคะ
ร้อนมากเลยครับทุกคน อะไรนะครับ
มาจากไหน
โอ้แถวบุสูงครับพี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่
ไม่ผมไม่เคยเล่นครับ ก็เลยลองมาดู อากาศร้อนมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตักพัดลมก่อน
เริ่มต้น
พี่ครับช่วงไหนคนเยอะๆบ้างครับพี่
ช่วงเทศกาลนี่แหละค่ะแต่ว่า
ช่วงเทศกาลนะครับ
อันนี้ฝนฝนมันตกนั่นแน่
เมื่อเช้าฝนตกเนาะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีคน
ค่ะ
ผมก็เลยลองมาดู
ฝนเพิ่งหยุดตก
แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเล่นเสร็จเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางที่รถกันแล้วก็จะกลับกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถกันนะครับทุกคนแล้วก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ได้เล่นจักรยานน้ำนะครับทุกคนถ้าใครที่ไม่เคยเล่นนะครับแล้วคิดจะเล่นนะครับทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมว่ามันเหนื่อยมากเลยนะครับทุกคนดังนั้นแล้วใครจะเล่นนะครับให้ชวนเพื่อนแล้วก็ชวนแฟนมาเล่นด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเล่นคนเดียวเหมือนเหมือนจะหอบครับทุกคน ผมก็เลยเล่นประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ขึ้นเลยนะครับทุกคนก็ตามเวลาที่เขากำหนดพอดี ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการติดตามนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับบาย ครับ ไปก่อนนะบาย